ครับ
สวัสดีครับราชศักดิ์เกียรติหัวครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
2 อาทิตย์กว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติหมู่ 5ครับ
อยู่ที่จังหวัด
พัทลุงครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลยมีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์นี้
ครับผม สีเป็นเล็กครับ
แล้วก็พวกเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยค่ายกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 20ครับ
สูงเท่าไหร่เนี่ย
172
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
54 55ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพลายพยัคฆ์นะ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันเลยครั้งแรกด้วยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอพลายพยัคฆ์วางเกมวางแผนไงดี
ก็เก้ไปทีละยกครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เดียวเนาะล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่นี่ในมวยรอบอันนั้นวันไฟแรกเนาะเป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับ
ชนะคะแนน วันนั้นก็เวท100นี่เลย112เลย
ครับ
วันนี้ไฟที่สอง
ครับผม
คิดว่าวันนี้เอาชนะกับค่ายอีกได้ไหม
ได้แน่นอน
มั่นใจเลย
ครับผม
อย่าง112เมื่อกี้ซ้อมหนักยัง
ยังครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาดวันนี้
น่าจะเกินครับ
ประมาณ
ถึงรู้ได้ครับ
ก็คือถ้ามาเกินก็มาวิ่งเนาะยืดเส้นยืดสายตอนเช้าหน่อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมมาเก็บชัยชนะเลยพร้อมเอาเข้ารอบมวยรอบปูนเสือด้วยเนาะ
ครับผม ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
2-3 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
70ไปครับ
คนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับฝากชาวพัทลุงครับเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
วันนี้คู่ที่2ในมวยรอบปูนเสือช่อง7สีขอบคุณครับ